สวัสดีครับ พบกับ Samurai Thailand อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ถ่าย ลายฮามอนให้ดูนะครับผม ซึ่งเป็น ทันโตะที่รีวิวลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ วันนี้เราจะมาให้ดูฮามอนชัดๆนะครับ โอเคครับ ซึ่งเป็นใบดาบเป็นเหล็ก T10 นะครับผม ไม่มีร่องเลือดนะครับผม โดยการขัดขุ่นนะครับ เป็นโซจิขัดขุ่นนะครับเนาะ เห็นไหมครับ จะเห็นลายขาวๆเลยนะครับผม ซึ่งเป็นโซจิขัดขุ่นนะครับผม ปลายดาบก็จะเป็นลับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับผม ขุ่นยันปลายดาบเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขาวๆแบบนี้พี่ชอบไหมครับ ขาวๆอวบๆเลยนะครับ แบบนี้เนาะ คมกริบๆเลยนะครับ ไม่มีร่องเลือดนะครับผม สันหนาเจ็ดมิลนะครับ ดูความขาวนะครับ ขาวยันเงาครับผม ดูปลายดาบนะครับ ปลายดาบก็ยังขาวนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ จะถ่ายถ่ายในที่แจ้งนะครับ จะไม่ค่อยเห็นลายเนาะ ถ้าใช้ไฟส่องนี่ โอ้โห ชัดเจนมากเลยนะครับ ดูอีกข้างนะครับผม สวยมากเลยนะครับ จะเป็นเล่มที่รีวิวลงคลิป ยูทูป ไปเมื่อวานนะครับผม เล่มนี้ อ่า สองเล่มนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทนะครับ ไม่มีร่องเลือดเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเราดูอีกเล่มหนึ่ง เป็นเล่มสีแดงนะครับ อืม ดูนะครับ นี่มันลายฮามอนหรือขี้กากครับ ลาม ลามจนเกือบเต็มใบดาบเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับ ถ้าเป็นสาวๆก็ทั้งขาวทั้งอวบนะครับ แบบนี้ ขาวมาก เป็นฮามอนขัดขุ่นนะครับ เป็นโซจิขัดขุ่นเนาะ ครับ อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เพราะถ่ายคนเดียวนะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยงาม โซจิขัดขุ่นนะครับ เล่มนี้เป็นกระเบนแท้นะครับผม เป็นฝักกระเบนแท้นะครับ เขาควายสี่จุดนะครับ ด้ามจับก็เป็นกระเบนแท้เหมือนกันนะครับ ใบดาบทำจากเหล็ก T10 นะครับ ฮามอนโซจิขัดขุ่นเนาะ ฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับ ไม่มีร่องเลือดนะครับ สันหนาเจ็ดมิลเนาะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ อ่า ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เซนนะครับ รวมทั้งฝักแล้วนะครับผม ดูนะครับ ดูปลายดาบนะครับ ขาวหมดเลยนะครับ ขัดขุ่นนะครับ แบบนี้ เป็นงานทำด้วยมือนะครับ ผมขัดด้วยมือเลยนะครับ โอเคครับ สวยงามมาก สองเล่ม